สนับสนุนโดย พี พี ซุปเปอร์วิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Yes Am ค่ะ
กลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแล้วนะฮะสำหรับการไปปฏิบัติภารกิจฟิชโชนะฮะ เป็นไงบ้างครับบันต้องเรียกบันนี่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
บันนี่นุเมนะครับ
ค่ะ
นี่หนึ่งในบันนี่ปีนี้เจนที่สองแล้ว
อย่าเรียกว่าเจนที่สองเขาให้เรียก Playboy Bunny สองพันสิบห้า ค่ะ
เอา
อืม
นะฮะ ก็ติดตามผลงานกันได้นะครับ ในอีกด้านหนึ่งของงานที่เมย์ทำนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Tank Store นะครับ สาขา The Emporium นะฮะ
มาทำอะไรคะ
มาคุยกับท่านผู้จัดการนะอย่าเรียกผู้จัดการเลย เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งของ Tank Store นะฮะ
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่าไปอบรมมันลุยร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำมาก
หาตัวยากด้วยใช่ไหม
หาตัวยากเพราะว่ากิจกรรมเขาเยอะนะครับ แล้วเราก็เลยลากเขามาให้เขาเล่าให้ฟังว่าวิธีการใช้ข้าวของเนี่ย คือที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาขายของเกี่ยวกับเดินป่าเดินเขานะครับอุปกรณ์
อือหือ
tactical พนักงานที่นี่ส่วนใหญ่นะครับ พนักงานที่นี่ก็จะได้รับการอบรมเรื่องของอุปกรณ์ไปในตัวด้วยนะเราก็เลยพามาดูว่าอุปกรณ์พวกนี้เขาใช้ได้จริง
ค่ะ อืมเอาล่ะ
ๆ นะครับ
ก่อนที่เราจะไปดู เราไปดูคลิปคำถามดีๆจากผลิตภัณฑ์ดาโก้กันค่ะว่าวันนี้มีคำถามว่าอะไร ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับผลิตภัณฑ์ดาโก้หนึ่งกล่องส่งไปถึงบ้านคุณค่ะ ไปดูกัน
I run, they run, everybody run, run, and we're all just having fun. Sleigh ride, boat ride, piggyback ride, I'm gonna show 'em all how I can ride.
ค่ะ และนั่นคือคำถามดีๆจากดาโก้นะคะ ก็เขียนชื่อที่อยู่ส่งมาใน inbox นะคะของแฟนเพจใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่แฟนเพจ Facebook ค่ะ
อืม Facebook
Yes I am Inbox Speed Channel ค่ะ
อ่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสกู๊ปนะครับ ที่ติดตามได้ทุกอาทิตย์นะฮะ
ยังไม่หายไปไหนนะคะ ยังยังอยู่อาจแต่อาจจะแบบว่า <laughs> หายหายไปบ้างนิดนึง อะไรอย่างนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลับมา
บูบับบูบับแล้วบูบับบูบับแล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่คุณนายจะว่างหรือเปล่า
แล้วแต่คิวอ่ะ คือแบบฮอตอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไปดูครับคลิปดีๆนะครับ
พูดเลย
เป็นสกู๊ป Fit and Firm by May นะครับ
ค่ะไปออกกำลังกายกันดีกว่าไป
Jump up and get down. Jump.
สวัสดีค่ะกลับพบกับเมย์นะคะ ในช่วงของ Fit and Firm by May ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมมีท่าออกกำลังกายมาฝากนะคะ แต่ว่าก็วันนี้จะขอใช้อุปกรณ์เป็นลูกบอลนะคะ ลูกบอลอันนี้หาซื้อได้ตามศูนย์สปอร์ตตามห้างได้เลยนะคะ มีแน่นอน เมย์ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหลายขนาดหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะประมาณนี้กำลังดีนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราใช้ลูกบอลทั้งสองท่านะคะ เรามาดูกันว่า จะช่วยเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่า จะเน้นก็จะเน้นเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญนะคะ ออกกำลังกายเยอะๆ สุขภาพจะได้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอากาศก็เนี่ยเมย์เป็นภูมิแพ้นะคะ นี่ขนาดออกกำลังกายนะ ก็เราไปดูกันเลยว่าท่าแรก เป็นท่าอะไรค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลย ท่าแรกนะคะ เดี๋ยวเรานอนตะแคงก่อน แคงแบบนี้ แล้วเราก็เอาลูกบอลไว้ตรงวางขาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะ เราก็เหมือนเราซิทอัพด้านข้างก็ยกลูกบอลขึ้นอย่างนี้นะคะ ค่อยๆยกขึ้น มันจะได้ช่วงนี้จะเห็นเลยว่าช่วงนี้มันจะเป็นรอยพับขึ้นมา พยายามเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เลื่อนออกไปไหนก็ได้ ช่วงประมาณนี้ก็ได้ เราจะได้ยกขึ้นได้ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ นี่สำคัญ ก็จะได้ทั้งช่วงเอวด้านข้าง ขานะคะ และนั่นคือท่าแรกนะคะ เรามาดูท่าที่สองเลย ท่าที่สองก็นอนหงายลงไปนะคะ แล้วเราก็ เขาเรียกว่าสลับมือกับขาคนละข้างนะคะ อย่างนี้ ปึ๊บ เราก็สลับ เอาง่ายๆนะคะ ดึงขาเข้ามาหาตัวก่อนปุ๊บ ให้เข่าสองข้างจับบอลไว้นะคะ แล้วเราก็มือ มาปุ๊บ คือขากับมือให้สลับด้านกันนะคะ สมมุติเรายืด เอ่อ เรางอข้างซ้ายมือด้านขวาเราต้องจับไว้นะคะ ท่านี้จะได้หน้าท้องและเอวแน่นอน เพราะว่าถ้าลองทำดูมันจะเกร็ง ต้องเกร็งนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าออกกำลังกายง่ายๆ อาทิตย์ละสองท่านะคะ เราจะออกกำลังกายออกเมื่อกี้ท่าแรกนะคะ ก็ทำสามเซตก็ได้เซตละสิบครั้ง ท่าที่สองเหมือนกันนะคะสามเซตเซตละสิบครั้ง แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ถ้าสมมติมีเวลา ออกไปวิ่ง การวิ่งคือการ burn อย่างหนึ่งนะคะ burn เสร็จแล้วเราก็มาออกกำลังกายง่ายๆที่ห้องก็ได้ หรือว่าจะปั่นจักรยานไปต่อยมวย หรือว่าอะไรก็ได้ cardio ค่ะ วิ่งเหยาะอยู่กับที่ก็ได้ หรือว่าไปวิ่งตามสวนสาธารณะ หรือว่ามาวิ่งตามเนี่ยฟิตเนสก็ได้เครื่องวิ่งนะคะ หรือว่าปั่นจักรยาน หรือที่ดีที่สุด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเอาท่าปั่นจักรยานอากาศมาฝาก แต่ว่าจริงๆแล้วท่าปั่นจักรยานอากาศมันก็ basic นะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ค่อยรู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างเอาละค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ เรามาดูกันว่าท่าออกกำลังกายของเมย์มีอะไรบ้างค่ะ บ๊ายบาย
นะ ไปะเรา
ไปไปคุยกับพี่เอกดีกว่า
เออไปคุยกับแขกรับเชิญเรานะครับเล่าเรื่องราวประสบการณ์เล็กๆน้อยๆว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง
ดูว่า ใช่ แล้วก็ดูว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจอีก
แล้ว ร้านนี้
ในร้านนี้เพราะว่า
ของเล่นหนุกหนานมาก
ผู้หญิงก็ก็ใช้ได้นะ
เออ
อืมบางอย่างอะไรเงี้ย
อ่าเป็นร้านที่มีหลายอย่างน่าสนใจ
ค่ะ
ช่วงหน้าไปดูกันครับ
Jump up, jump up and get down.